ทีนี้ปรับเปลี่ยนอารมณ์กลับมาที่บ้านเรากันบ้าง โอ้โห
อืม
วาระแห่งชาตินะเมื่อวานนะคะ คือเกิดศึกวิวาทกันระหว่างสาวประเภทสอง ชาวไทยกับฟิลิปปินส์ที่บริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
อืม
เมื่อวานเขาบอกว่าสุขุมวิทสิบเอ็ดนี่ซอยนี่แทบแตก
ใช่
อ๋อนะคะ
คือมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีเหตุการณ์ต่อเนื่อง
อืม
ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุการณ์กันเนี่ยแหละนะคะ
ใช
คือสาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขายกพวกรุมทำร้ายสาวสองที่เป็นชาวไทยเนี่ย
่ อืม
แบบ ยี่สิบ คน รุม หกคน
รุม
ยี่สิบ นี่ก็คือฟิลิปปินส์นะ
ใช่
ส่วน หก คนก็คือเป็นคนไทยนั่นเอง
คนไทย
เสร็จแล้วเนี่ยที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเนื่องจากว่ามีคนเอาไปคลิปต่างๆที่เราเห็นนี่แหละไปโพสต์บนลงโซเชียลมีเดียนะคะ จนทางฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเข้ามาคอมเมนต์
อืม ค่ะ
ในลักษณะเข้ามาบูลลี่อะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บูลลี่อะ ก็คือ ประเด็นมันคือว่ามันจะไม่ได้เป็นเรื่องขนาดนี้ ถ้าหากว่าลักษณะว่าเขาโพสต์ลงไปแล้ว
อืม
แล้วเขาเหมือนมาบูลลี่ และคอมเมนต์ต่างๆ
อ่า
คือสะใจอะ
ใช
ที่สามารถจัดการหรือว่าตบสาวสองไทยได้นะคะเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วยิ่งโลกโซเชียลแพร่ไปไวด้วยนะคะ
่ อืม
ก็เลยทำให้สาวสองชาวไทยค่ะ ไม่พอใจแล้วก็ไม่ยอมนะให้มาหยามศักดิ์ศรีกันฝ่ายเดียวแบบนี้ก็มาสู่เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ค่ะ นัดรวมตัวกันนับร้อยคนเลย ไปปิดล้อมทางเข้าออกของโรงแรมที่สาวสองฟิลิปปินส์เขาพักอาศัยอยู่ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเดือดเลยนะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะนำตัวคู่กรณีไปส่งยังสน.ลุมพินี
ค่ะ แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่า
อืม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีสาวประเภทสอง ทั้งในส่วนของฟิลิปปินส์แล้วก็คนไทยเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนแล้วแหละ
ฮึมฮัมกันอยู่อยู่นั้นอืม
ใช่ค่ะ แล้วปรากฏว่าไปเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ใช่
นะคะ แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะไปมีเหตุการณ์เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่ามีทั้ง
อืม มารุม
สาวสองไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ ก็นัดมา คือทะเลาะกันอะใช้คำนี้ก็แล้วกัน จนเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย คุณผู้ชมตอนแรกอ่ะ คือคนไปรุมล้อมกันอยู่ทั้งทางเข้าทางออกโรงแรม
ค่ะ
แต่ว่าทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกเอ้ยเหตุการณ์มันเหมือนจะสงบลงแล้วนะ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเข้าไปเจรจากับกลุ่มสาวสองชาวไทยนะคะ ที่จะนำคู่กรณีก็คือฝั่งฟิลิปปินส์สองคนที่เป็นต้นเหตุเนี่ยไปสอบสวนที่โรงพักไงนะคะ ก็คุยกันเรียบร้อยว่าเออเดี๋ยวตำรวจจะขอพาตัวไปที่โรงพักนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันนะคะ ก็ขอให้ยอมเปิดทางให้หน่อย ให้เจ้าหน้าที่นำตัวคู่กรณีออกจากโรงแรม แล้วก็ขอไว้เลยว่าอย่าทำร้ายกันโดยเด็ดขาดนะ ซึ่งทางฝั่งของสาวสองชาวไทยเนี่ยก็อ่ะไม่เป็นไรยอมหลีกทางให้ แล้วก็มีการรับปากเจ้าหน้าที่ด้วยนะ บอกว่าอ่ะจะไม่ทำร้ายกัน แต่ประเด็นมันคือตรงนี้ค่ะ ระหว่างที่ตำรวจกำลังนำตัวสาวสองฟิลิปปินส์ขึ้นรถเนี่ยปรากฏว่า ฝั่งเราฝั่งคนไทยก็ปรีเข้าไปค่ะ
อืม
ไปตบอีกฝ่ายจนทำให้เกิดความชุลมุนกันขึ้นอีกรอบ โดยที่ตำรวจเองก็ตกใจห้ามไม่ทันนะคะ ก็ถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บไป ท่ามกลางเสียงกองเชียร์กรี๊ดสนั่นดังลั่นไปทั้งซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยไปที่โรงพักค่ะ ก็ปรากฏว่ายังมีสาวสองทางฝั่งไทยเนี่ยมารอดูหน้าคู่กรณีด้วยนะ
อืม
แล้วก็มาติดตามความคืบหน้าของคดีค่ะ คือหนึ่งในเพื่อนของผู้เสียหายเนี่ยเล่าที่มาของเหตุการณ์ในครั้งนี้บอกว่าเหตุเกิดเนี่ยช่วงตีห้าของวันที่ สี่ มีนาคม ขณะที่กลุ่มเพื่อนสาวประเภทสองเนี่ยกำลังนั่งทานอาหารกันอยู่ที่ร้านริมถนนสุขุมวิท ก็มีสาวประเภทสองฟิลิปปินส์เนี่ยแหละประมาณ ยี่สิบ คน มารุมทำร้ายกลุ่มเพื่อนของตน ซึ่งมีเพียง หก คนค่ะ
อืม
จนได้รับบาดเจ็บ ต่อมาก็รู้ว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยนะคะเอาคลิปเนี่ยแหละที่ถูกรุมทำร้ายอ่ะ ยี่สิบต่อหก เนี่ย
ค่ะ
ไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดีย ทีนี้พอลงโพสต์ไปก็ทำให้รู้สึกว่า โอ้ย เพื่อนตนเองเนี่ยถูกเหยียดหยามนะ
อืม
ก็เลยนัดรวมตัวกันเพื่อที่จะทวงศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ
ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวายกันอยู่พอสมควรนะคะ เมื่อคืนนี้จนมีการติดแฮชแท็กเลยนะ เป็นวันกระเทยไทยแห่งชาติเลยนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ซึ่งขณะที่เหตุการณ์ต่อเนื่องเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการสอบปากคำนะ คู่กรณีทั้งสองฝั่งเลยค่ะ โดยสาวสองฝั่งไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์เมื่อคืนบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ได้มีการนัดหมายมารวมตัวกันนะ แต่ว่าเป็นลักษณะคือมาให้กำลังใจกันมากกว่า หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวในโลกโซเชียล ซึ่งกลุ่มของตนเนี่ยอยู่ที่โรงพักมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่ม โดยตำรวจนำตัวคู่กรณีฝั่งฟิลิปปินส์มา สี่ คน แต่สองคนบอกว่าไม่รู้เรื่อง ส่วนที่เหลืออีก สิบ กว่าคนน่ะกำลังไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ตม.เนี่ยกักตัวเอาไว้ไม่ได้ เพราะการจะกักตัวต้องมีหมายจับจากสน.ก่อน เขาก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดถึงปล่อยให้ออกไปได้ง่ายดายแบบนั้น ทั้งที่มาก่อเหตุในบ้านเรา
อืม
อืม
อืม ทีนี้เขาก็เลยเล่าถึงวีรกรรมอะนะ
ค่ะ
ของสาวสองฟิลิปปินส์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ คือเคยบังคับบอกว่าให้สาวสองชาวไทยที่เป็นใบ้เนี่ยให้กราบที่เท้าด้วยนะ
อืม
นะ แล้วก็ยังยึดพื้นที่หากินที่บริเวณนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เวลาที่สาวสองคนไทยเดินผ่านเนี่ยก็มักจะโดนไล่ตะเพิดนะ
อืม
ซึ่งเห็นกลุ่มนี้มาประมาณเนี่ยเขาบอกว่า สามถึงสี่ เดือนแล้วนะคะ ทีนี้พอสอบถามอีกจะถูกมองว่ามีการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราเองก็ต้องบอกยอมรับกันตรงๆอ่ะ
ค่ะ
เราก็เป็นเจ้าถิ่นนะนะกลุ่มสาวสองชาวไทยก็ย้ำบอกว่าพวกตนเองเนี่ยไม่ได้เริ่มก่อนนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสาวสองประเทศไหน เจอแบบนี้ก็ต้องสู้เหมือนกันอย่างแน่นอน แล้วเลยก็เลยบอกว่างั้นเอางี้แล้วกันพี่ พี่ไปดูไปย้อนดูเลยนะ กล้องวงจรปิดน่ะก็จะรู้ถึงพฤติกรรมของกลุ่ม
ฟิลิปปินส์กลุ่มนี้
ใช่ค่ะ สาวสองของฟิลิปปินส์นั่นเองว่าเขาเนี่ย
อืม
มีพฤติกรรมอย่างไรกันบ้าง เอาไปฟังเสียงกันค่ะ
คนที่เหลือฟิลิปปินส์ที่เหลือที่ทำร้ายร่างกายพวกเราเนี่ยครับ กำลังขึ้นแท็กซี่ไปที่สุวรรณภูมิและซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงสุวรรณภูมิหรือยัง ก็เลยก็เลย อยากจะแบบฝาก ผู้ใหญ่นะครับว่า ทำไมถึงเขาก่อเหตุในบ้านเราเนาะแต่ทำไมถึงปล่อยให้เขาออกออกออกไปได้ง่ายดายมากเพราะว่า เอ่อคือผมผมถามถามถามเอ่อได้โทรไปถามตมแล้วตมก็บอกว่า เอ่อจะต้องจะต้องให้ทางสนเนี่ยมีมีหมายจับไปไปบล็อกตัวเขาหรือว่าให้ทางสนประสานไปที่ตมที่สุวรรณภูมิซึ่งซึ่งอันนี้ครับผมก็ถามทางสนลุมพินีแล้วว่าผมจะมีวิธีไหนได้บ้างหรือคือคือมันต้องเร่งอะครับเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลากับเขาเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเขาไปแล้วเขาออกเลยอย่างเงี้ยมันก็จบเลย
เหมือนรุ่นน้องเหมือนรุ่นน้องกระเทยรุ่นน้องอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่เดินเข้าไปอย่างเงี้ยพอเดินพอเดินเข้าไปไม่รู้อีโหนอีเหน่บางทีก็โดนไล่ตะเพิดบ้าง
เขาเป็นใบ้ด้วย
อืม
อยากอ่า don't don't stay here walk away
อืม
go away อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาเหมือนตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเขาไปแล้ว
แล้ว แล้วแล้วบังคับให้กราบเท้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
นะ
กลุ่มนี้เขาอยู่มานานแล้วเหรอคะ
อยู่มานานพอสมควรค่ะที่พวกหนูเห็นน่าจะประมาณสามสี่เดือน ประมาณนั้น
เราเห็นเขาทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันค่ะถ้าเดินหนูเดินผ่านเดินออกจากบ้านไปทำงานหรือจะเจอทุกวัน
อืม อย่างนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สะสมกันเรื่อยมานะคะระหว่างสาวสองทั้งไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์จนมาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นั่นเองนะคะอืม
อืม ใช่ ค่ะ ซึ่งทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมลงพื้นที่นะไปตรวจสอบโรงแรมที่เกิดเหตุว่ามีการให้ที่พักชาวต่างชาติที่อยู่ในไทยเนี่ยเกินหรือเปล่า
ค่ะ
เออนะคะ ก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะ